สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะฮะมาพบกันเช่นเคยอีกแล้วนะครับผมนะ <coughs> วันนี้ก็เป็นสูตรรัฐบาลนะครับที่งวดที่แล้วเนี่ยผมลงไว้ให้ด้วยนะครับผมนั้นแล้วก็เข้าไปนะเป็นศูนย์สามนะครับ นะทุกท่านนะ อ่าแป๊บนึงนะครับผมทุกท่าน ผมเอาอันนี้ก่อน อยู่ไหนนะนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็ผลงวดที่ออกงวดที่แล้วนะครับงวดที่ออกงวดที่แล้วเนี่ยเอ่อสามตัวนะของรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็นหกศูนย์สามเนาะแล้วก็ <coughs> สามเก้าเก้าสามนะครับ สามเก้าเก้าสาม นะฮะเอ่อเข้าไปนะผมนะศูนย์สามนะตรงๆเลยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรมณีเจ็ดแสงนะครับผมนะทุกท่านนะ สูตรมณีเจ็ดแสงนะฮะนี่นะครับซึ่งเข้าเข้าไปแล้วประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดนะผมนะเจ็ดงวดติดนะครับผมนะเจ็ดงวดติดอ่าอันนี้งวดไอ้ งวดที่แล้วเนี่ยผมก็ลงให้นะสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วผมลงให้ไว้ประมาณกี่สูตรอะสามสูตรน่าจะสามสูตรเองนะครับเนาะ น่าจะประมาณสามสูตรเองนะฮะแล้วก็เข้าไปสองสูตรนะฮะเข้าไปสองสูตรเนาะ งวดนี้เดี๋ยวผมเก็บให้นะสูตรไหนที่เอ่อสูตรไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บให้ว่าสูตรไหนเข้านะเดี๋ยวเอามาลงให้ดูนะครับผมทุกท่านนะ เอามาลงให้ดูสูตรนี้เข้าไปนะศูนย์สามนะถ้าท่านใดได้ดูนะ นะครับผมนะเก้าชุดนะฮะบนล่างนะครับผมนะนี่นะครับจากสถิตินะครับงวดแรกเนี่ยนะฮะสักครู่เดี๋ยวผมให้ดู งวดแรกนะฮะงวดแรกเข้าไปเป็นเอ่อสี่หกนะครับส่วนงวดที่สองเข้าบนนะเป็นเก้าสี่เนาะงวดที่สามนะก็เป็นศูนย์สามนะฮะ งวดที่สี่เข้าเป็นหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะจะกลับกันนิดหน่อยนะก็มาได้ทั้งตรงและกลับนะเอาเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อนะเอ่อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมถัดมางวดนี้นะเข้าเป็นหนึ่งห้าแล้วก็เก้าห้านะเข้าตรงๆเลยนะครับงวดนี้เนาะ งวดนี้เข้าตรงๆเลยนะครับงวดนี้เข้างวดตรงๆเลยเป็นงวดที่เท่าไหร่อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับงวดที่ห้า นะเข้าตรงๆเลยนะครับเก้าห้ากับเออหนึ่งห้าเนาะทุกท่านเนาะนะครับถัดมางวดนี้เข้าศูนย์เจ็ดนะก็เข้าตรงๆเลยนะฮะเออมีจะมีกลับแค่งวดเดียวเองนะครับกลับงวดนี้นะนอกนั้นเข้าตรงหมดเลยนะฮะ กับงวดที่สี่นะครับนอกนั้นเข้าตรงหมดเลยนะครับแล้วก็มีสองตัวบนล่างด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเดินดีนะฮะอ่าส่วนมากเนี่ยจะมาบนนะครับทุกท่านนะจะมาบนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับงวดแรกนี่มาล่างงวดสองเนี่ยมาบนนะผมนะเก้าสี่งวดสามก็มาบนนะศูนย์สามนะครับ งวดสี่นี่มาล่างนะผมนะกลับกันงวดที่ห้าก็มาบนนะครับงวดที่หกก็มาบนงวดที่เจ็ดเนี่ยมาบนเช่นเดียวกันนะฮะก็ <coughs> สถิติเนี่ย สถิติประมาณเจ็ดงวดเนาะสถิติประมาณเจ็ดงวดนะครับสถิติประมาณเจ็ดงวดเข้าบนเข้าบนไป ห้างวดนะครับส่วนเข้าล่างไปสองงวดนะฮะ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้นะเป็นเอ่องวดประจำวันที่หนึ่งเนาะเดือนสาม หกสิบสี่นะครับ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอย่อนะฮะขอย่อไว้ เอ่อขอย่อไว้สัก สามงวดแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าถ้าไล่เก็บจนหมดเนี่ยโอ้โหคงคลิปจะยาวน่าดูนะครับผมนะเออผมขอย่อไว้สักสามงวดแล้วกันนะฮะอ่าโอเคนะครับ ส่วนสูตรนี้นี่ไม่เข้าเนาะงวดสูตรนี้ไม่เข้า ก็หกเอ่อสูตรนี้เนี่ยเก้าชุดแล้วนะครับก็ไม่เข้านะผมก็จะ เอ่อไม่เอาแล้วนะครับไม่ก็จะลองเปลี่ยนสูตรดูนะทุกท่านนะเอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะฮะ อืมเพราะว่าบางสูตรเนี่ยอย่างสูตรไหนที่ไม่เข้านะครับถ้าผมไม่ตามนะครับมันก็กลับมาเข้าอีกแบบนี้ก็มีนะทุกท่านนะ อืมผมก็ไม่รู้ว่าจะจับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีก <laughs> ดีหรือเปล่านะเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็บอกสูตรนี้ไม่เข้านี่นะฮะเออจะเอามาลงให้ดูทำไมนะครับผมนะผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามาลงให้ดีไหมนะครับผมนะ ผมก็เลยทุกวันนี้นะครับผมก็เลยเอาจับแต่สูตรที่เข้านะฮะมาให้ดูแล้วกันแบบนี้นะครับเออ บางสูตรงวดที่แล้วไม่เข้าแต่งวดนี้เข้าก็มีนะฮะ อย่างสูตรสามตัวนะครับเข้าบ่อยนะฮะก็หลุดงวดเข้างวดนี้นะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวผมไปหาทำให้แล้วกันนะครับผมทุกท่านอ่ะเดี๋ยวผมขอย่อไว้สักสามงวดนะครับผมนะ เอ่อศูนย์สักครู่นะครับ ขอย่อไว้สักสามงวดนะสูตรมันนีเจ็ดแสงนะครับผมนะเออนะฮะ สักครู่อ่ะเดี๋ยวเอากล้องแพนขึ้นก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่งนะท่านนะพอดีกล้องหัวกดต่ำนิดนึงเนาะเดี๋ยวมองไม่เห็นกันครับ มองเห็นกันหรือเปล่าเอ่ย สักครู่นะครับท่านนะ อึ๊บ อ้าว นะฮะ แบบนี้น่าจะได้แล้วมั้งนะครับเออแบบนี้ได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเขียนแบบนี้ มาในนะครับนะ นะครับ ชื่อนี่อลังการมากนะครับสูตรนี้ <laughs> ผมขอย่อไว้สักสามงวดนะครับผมทุกท่าน แป๊บหนึ่งนะผมขอดูงวดนี้ก่อนงวดแรกเอ่อแปดศูนย์สามหก สองแปดนะครับ แปดศูนย์ สามหกศูนย์ เอ้า หกสองแปดนะครับผมนะผมขอย่อไว้สักสามงวดนะนะครับผมนะ หรือว่าจะลองจดสูตรไปทำเองที่บ้านก็ได้นะตรงนี้ผมไม่ได้ห่วงอยู่แล้วนะสำหรับสูตรนะครับ อืม หนึ่งห้านะครับแล้วก็ หกห้าสามนะครับ ตรงนี้นี่น่าจะเป็นสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเนาะ หน้านะผมว่าครั้งที่หนึ่งเนาะอ่า ก็วิธีคำนวณนะครับผมนะสำหรับสูตรแรก เราใช้เป็นตรงนี้เลยนะครับ สูตรที่สอง เอ่อ หนึ่ง สอง สาม โอเค ตามนี้เลยนะฮะทุกท่านนะ มองเห็นกันชัดเนาะทุกท่านเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมนะเราใช้เป็นหกบวกหกนะหกบวกกันสามครั้งนะครับหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง เอ่อ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สามเป็นสิบแปดนะครับผมนะสิบแปดนะทุกท่าน สิบแปดนะครับผมขอเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะผลที่คำนวณได้เนาะ สิบแปดนะครับผมนะส่วนตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นสามนะนำมาบวกกันสามครั้งนะแล้วก็นำมาบวกสามอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะก็สามคูณสี่นั่นเองนะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ก็จะได้เป็นสิบ สักครู่นะครับ สามสักครู่นะครับผมทุกท่าน เอ่อสาม สาม หก แป๊บหนึ่งนะตรงนี้เราใช้เป็น เอ่อ สาม หนึ่ง สาม หก หนึ่ง หก เฮ้ยผมจดสูตรผิดนะทุกท่าน <laughs> ผมจดสูตรผิดนะครับสักครู่นะฮะ อืมนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอ ลบก่อนนะครับลืม อ่ะผมดูสูตรผิดไปนะทุกท่านนะ ตรงนี้เราใช้เป็น สาม สาม หกนะครับผมนะอ่ะ โอเคนะครับ ก็วิธีคำนวณก็เหมือนเดิมนะฮะ ผมเขียนเออผมเขียน <laughs> ผมเขียนในสามตัวนะครับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยผิดไปนะไอ้สามตัวหน้านะครับ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยผิดไปนะครับผมทุกท่าน อ่ะโอเคเดี๋ยวมาคำนวณกันนะตรงนี้ก็จะเป็นสามบวกสามนะครับสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สามเป็นเก้านะครับเก้าเราใช้เก้าลงมาวางไว้นะฮะถัดมาตรงนี้นะเอ่อสามคูณเก้า สามคูณสามคูณสามก็ได้เป็น เก้าเนาะเก้าบวกหกเนี่ยได้เป็นสิบห้านะครับผมโอเคถัดมาตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นเลขเก้านะครับที่นำมาวางไว้เลยนะท่านนะนี่ดึงเลขเก้ามาไว้นะครับ เก้าบวกด้วยสองคงที่นะครับผมได้เป็นเก้าบวกสองคงที่ได้เป็นเอ่อ สิบเอ็ดนะครับผมนะสิบเอ็ดแล้วก็ใช้เลขหนึ่งมาวางหนึ่งตรงนี้นะฮะนำมาบวกหนึ่งคงที่นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้เป็น สองนะครับผมนะ อ่ะถัดมาตรงนี้ก็ใช้เลขห้ามาวางนะครับผมนะ เห็นกันไหมเอ่ยทุกท่าน ห้าบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับผมนะได้เป็นหก หกบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นเจ็ดนะฮะโอเคตามนี้เลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะทุกท่านนะเดี๋ยวผมขอเขียนไปก่อน อืม คลิปนี้อาจจะงงๆสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เขียนมาให้ตั้งแต่แรกนะครับ <laughs> นะครับผมนะอ่ะโอเคถ้าจับคู่กันเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะครับจะได้เป็นเก้านะครับ เก้าห้านะครับผม เก้าหก นะครับ แล้วก็ เก้าเจ็ด นะฮะ อ่า หนึ่งห้า นะครับผมนะ หนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งเจ็ด นะครับผมนะ สองห้า นะครับผม สองหก แล้วก็ สองเจ็ด นะครับผมนะ ก็งวดนี้เนี่ย งวดที่เรากำลังคำนวณกันอยู่ตรงนี้นะครับ เลขที่ออกนะครับผมนะ เลขที่ออกก็ออกเป็น สาม เนาะ สักครู่นะครับ สาม แปด สี่ นะครับผม สามเก้าห้า นะครับ ส่วนสองตัวนะครับ เป็นเอ่อหนึ่งห้า นะครับผมนะ งวดนี้นะครับ ก็เข้าสองนี่เลยนะครับ นี่นะฮะ เก้าห้า เนาะ เก้าห้า เข้าบนนะครับ หนึ่งห้า ก็เข้านะครับ ท่านใดรูดห้าก็เด้งๆนะครับ ถ้าเจาะก็เข้าหมดเลยนะครับผมนะ นี่งวดนี้ อ่า โอเคนะครับ มันเจ็ดแสงนะ ผมย่อมาให้นะครับ จากเจ็ดงวดติดนะครับ ถัดมานะเป็นงวดที่ สองเนาะ ที่เราจะคำนวณกันนะครับ เดี๋ยวผมย่อมาให้เลยแล้วกันนะครับผมนะ จะได้ไวๆนะครับ ขนาด โอ้โห ถ้า ถ้าผมไม่ย่อเนี่ย คลิปผมว่าคลิปคงน่าจะยาวน่าดูนะครับ <laughs> ใช่ไหมท่าน คลิปน่าจะยาวน่าดูนะครับ สาม อันนี้เป็นหนึ่งห้าเนาะ อ่ะ ตรงนี้เป็นหนึ่งห้านะครับ ถัดมาตรงนี้สามตัวหน้าข้างหนึ่งเนี่ยเป็นหกนะครับผมนะ ห้าสามนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเก้านะทุกท่านนะ อาจจะผิดพลาดบ้างนะครับผมนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม ผมก็นั่งทำคลิปพร้อมกับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับผมนะ เออ ไม่ได้คิดไอ้อันนั้นมาเลยนะ <laughs> สดๆเลยนะฮะ เออ อาจจะมีผิดพลาดบ้างต้องขออภัยนะครับ โอเคนะฮะ อ่า ตรงนี้ใช้เป็นหลักพันเนาะ อืม ถัดมาตรงนี้นะ เราใช้เป็นหกนะ หกคูณสามนะ หก หนึ่ง หก หก สอง สอง หก สาม เป็นสิบแปดนะครับผมนะ สิบแปดเนาะ นำมาวางไว้นะครับ สิบแปด นำมาวางไว้ อ่า แล้วก็ถัดมานะครับ เราใช้เป็นสี่นะฮะ คูณสาม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม เป็น เอ่อ สิบสองนะครับ สิบสอง บวกสามนะฮะ สิบสอง บวกสาม ก็ได้เท่ากับสิบห้านะครับผมนะ สิบห้าเนาะ โอเค เอ่อ ตรงนี้ใช้เลขแปดมาวางเนาะ แปดบวกด้วยสองคงที่ได้เป็นศูนย์ ศูนย์บวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นหนึ่งนะครับ ถัดมาตรงนี้ใช้เป็นห้าบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นเจ็ดนะครับผม อ่ะ จับคู่ได้ประมาณนี้จะได้เป็นแปดห้านะครับผมนะ แปดหก แล้วก็ เอ่อ แปดเจ็ดนะครับผมนะ ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับผมนะ หนึ่งห้านะครับ หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะฮะ อ่า ส่วนสามตัวนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่สามตัวดิ เลขที่ออกงวดนี้เนี่ยออกเป็นเก้านะครับ หนึ่งสองนะฮะ เห็นกันไหมเอ่ยท่าน เก้าหนึ่งสองนะครับ สามศูนย์เจ็ดนะครับผมนะ ถัดมา อ่า สองตัวเนี่ยออกเป็นเก้าเนาะ เก้าเจ็ดนะครับ งวดนี้ก็เข้าบนนะฮะ นี่นะครับ เข้าบน ตรงๆนะครับ เข้าบนเนี่ย งวดนี้ อ่ะ งวดถัดมานะครับผม งวดถัดมานี่ก็เป็นงวดที่แล้วเนาะ ที่เรากำลังคำนวณกันอยู่ตรงนี้นะครับ สามศูนย์เจ็ดเนาะ เอ่อ สองตัวเนี่ยเป็นเก้าเจ็ดนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเป็นหกศูนย์ห้านะครับ หกศูนย์ห้า หนึ่ง สอง สาม หลักพันนะครับ อ่า หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม ก็จะได้เป็น สิบแปด เหมือนเดิมนะครับผมนะ สิบแปด ถัดมานะครับ ถัดมาก็ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม เป็น หก หก บวก ห้า นะเป็น สิบเอ็ด นะฮะ โอเค ตรงนี้ใช้เลขแปดมาวาง แปด บวก สอง คงที่ได้เป็น ศูนย์ ศูนย์ บวก หนึ่ง คงที่ได้เป็น หนึ่ง นะครับผมนะ ถัดมาตรงนี้ใช้เป็นเลขหนึ่งวาง หนึ่ง บวก หนึ่ง คงที่ได้เป็น สอง นะผมนะ สอง บวก หนึ่ง คงที่ได้เป็น สาม นะผมนะ จับคู่ได้ประมาณนี้นะครับ จับคู่ก็จะได้เป็น เอ่อ แปด หนึ่ง นะครับผมนะ แปด สอง นะ แปด สาม อ่า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ สอง แล้วก็ ศูนย์ สาม นะครับผม เอ่อ หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมนะ หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง สาม นะฮะ ส่วนเลขที่ออกนะ งวดที่แล้วเป็น สี่ เนาะ สอง สี่ นะฮะ หก ศูนย์ สาม นะครับผม อ่า สามตัวเนี่ยออกเป็น สาม เก้า นะครับ สาม เก้า เอ่อ เข้าไปนะผมนะ ศูนย์ สาม นี่นะครับ ศูนย์ สาม นะงวดที่แล้วนะ ผมก็ถูกนะ ถูกลอตเตอรี่นะครับผมนะ ถูกสามตัว <laughs> ถูกเลขท้ายสามตัวนะครับ หกศูนย์สาม ตรงๆเลยนะครับงวดที่แล้วเนี่ยนะฮะ อืม ถูกตรงๆเลยนะครับ สามตัวเนี่ยนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาเป็น เอ่อ งวดที่เท่าไหร่อ่ะ งวดที่สี่เนาะ ที่เรากำลังคำนวณกันอยู่นี้เนาะ ก็เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งครับ เดือนสาม หกสิบสี่นะครับ หนึ่งเดือนสามนะครับผมนะ แป๊บนึงนะแล้วกันนะ <coughs> อ่า วันที่หนึ่งมีนาเนาะทุกคนเนาะ สักครู่นะครับ ใช้เป็นสี่ สอง สี่นะครับ หก ศูนย์ สาม นะผม ส่วนสองตัวเนี่ยออกเป็นสาม สาม เก้า เนาะกันเนาะ อ่า เอ่อ สามตัวหน้านะผมนะ ครั้งหนึ่งเป็นแปดนะครับ หก หนึ่ง เนาะ โอเค อันนี้บวกสามครั้งนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ใช้เป็นแปดนะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม เป็นยี่สิบสี่นะฮะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ตรงนี้เราใช้เป็น สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม เป็น สิบสอง สิบสอง บวก หนึ่ง นะ เป็น สิบสาม นะครับ โอเค ตรงนี้ใช้เลขสี่มาวาง สี่ บวก สอง คงที่นะครับ สี่ บวก สอง คงที่ได้เป็น หก นะครับผมนะ หก บวกด้วย หนึ่ง คงที่ได้เป็น เจ็ด นะฮะ อ่า ถัดมาตรงนี้ใช้เลขสาม สาม บวก หนึ่ง คงที่ได้เป็น สี่ สี่ บวก หนึ่ง คงที่ได้เป็น ห้า นะครับ ก็จับคู่ได้ประมาณนี้นะ จะได้เป็น สี่ สาม นะครับผมนะ สี่ สี่ นะฮะ แล้วก็ สี่ ห้า นะครับ หก สาม นะครับ หก สี่ แล้วก็ หก ห้า นะครับนะ เจ็ด สาม นะครับผมนะ เจ็ด สี่ อ่า แล้วก็ เจ็ด ห้า นะครับนะ อ่า โอเค ก็ตามนี้นะครับ ตามนี้นะ นี่ อันนี้เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งนะฮะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม สถิติเนี่ย เอ่อ แปดงวดนะผมนะ รวมงวดนี้ด้วยนะ เป็น แปด งวดนะครับผม นะ ลองตามดูนะ ลองจับไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นะผมนะ อืม ลองจับไปสามตัวบนดูนะครับผม อ่า จะได้รางวัลที่หนึ่งนะครับผมนะ <laughs> ลองดูนะครับ ก็หาหลักแสน หลักหมื่น หลักพัน เอาไว้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะผมนะ หลักร้อยเอาไว้อีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะสำหรับสาม เอ่อ สองตัวบนนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวหน่อยนะผมนะ ถ้าพูดไม่รู้เรื่องอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าทำสดๆเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวนะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ